ไว้กะห้างทันนี่ก็ไหนรู้ห้างทันก็หมอกเออแต่เขายี่อ่อน
นี่ปลาในว่าเป็นปลาละเมว่าสุว่าดีๆนะกะ
จากคันจากคันที่เฮิรนเฮาซ้ำใหญ่จะไหน
อันนี้ปลาที่เทินไกลนี่นะโอ
อ่าเอาที่เทิร์นใกล้มาเนาะ
้ มันหลายปีแล้วยังกันเนี่ย
อ่า
ๆเอาเนาะเอาหาพันก็ได้
กาไห่กา
กะถ้วยเทียนนี่กันเนี่ย
<laughs> อ่าแม่เฒ่านี่เนาะ
แคบในเฮียงหนึ่งเปิดคันตัวแคบหาลอยก้อยเนี่ย
อันนี้ทงกะเฮือ ผมหาเห็น
เอาวะ เอาเนาะ
เอาก็เอา
ลายลายหาเจ๊
ได้มักก่อ
มาก่อนน้อยๆนั่นน่ะเนาะมันหายหยับเอา <laughs> ก็คือนั่นแปลว่านั่น
นั่นจะเป็นจอกสังสาม
เต้านั่น
อันไหนสามารถช่วยหาเหงว่านั่ง
อืมสามารถหาเหงมัดหนึ่ง
ตาเนื้ออันตีตั้งเนื้อเนาะ
อืม มัดหนึ่งหลายแผ่น
อันสองเพียงแค่น่ะ
อ๋อเออ เต้าน่ะเนาะ ปลาส้ม อ๋อ
ไอ้เออที่ไหน
อันนี้เน้นแขนสดๆอ่ะมัน
จ้องเฮงกะไหนเฮง
กลับมาจากเมืองยองแวะซื้อของฝากเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาถึงเมืองพะยากนะคะ ก็เดินทางมาต่ออีกประมาณชั่วโมงหนึ่งถึงท่าเรือก็แวะเข้ามาที่นี่เลย คือตั้งใจมาเลยค่ะ พระเจ้าทิพย์ล้านตองนะคะ นี่เคยมากราบไหว้เมื่อเกือบ ยี่สิบ ปีที่แล้วแล้วนะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง เพราะคุณยายอยากจะมากราบไหว้พระขอพร ก็ตั้งใจพาคุณยายมาเลย หลังจากไหว้พระเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทางกลับบ้านน่ะก็มีลูกศิษย์ของใจหลวงนะคะ อยู่ที่หมู่บ้านมะเขือ ฟังชื่อหมู่บ้านไม่ผิดค่ะ ชื่อหมู่บ้านมะเขือจริงๆนะคะ ก็ได้ เลี้ยงข้าวนะคะ คือเขาเรียกอะไรอ่ะเชิญกินข้าวเนาะ แต่เนื่องจากว่าไปไล่ไปนากันนะคะ ก็เลยซื้อเป็นอาหารจานเดียวนะคะ ก็ไปกับใจหลวงทั้งทริปเลย ก็จะมีคนเลี้ยงข้าวตลอดค่ะ ก็ขอบคุณมากเลยค่ะ
อืม
อีแม่รู้
แม่เขากันน้าเสียงอ่ะ
แต่มันเป็นของ
ก็ตึกปอกมาเมื่อปีโคมา มาจากข้าง
เกี่ยวครับ
มาเฮ็ดแขกแทงยาว
นะ
ขากลับมาถึงเมืองเชียงตุงนะคะ เด็กๆก็เลิกเรียนพอดีค่ะ ก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ สวัสดีค่ะ